ก้าวนี้ยิ่งใหญ่ ก้าวไปให้เป็นดังฝัน ประสบการณ์พลังสร้างสรรค์
สภาเด็กและเยาวชนเทศบาลตำบลลำทับ
รวมชีวิต
เสนอ สรุปผลการดำเนินโครงการทายาทพระเศวตเป็นคนดีตั้งแต่วัยเยาว์ ภายใต้โครงการเยาวชนสร้างสรรค์นวัตกรรมท้องถิ่นโดยการสนับสนุนของสถาบันพระปกเกล้าเทศบาลตำบลลำทับและโรงเรียนลำทับประชานุเคราะห์เนื่องด้วยในปัจจุบันอำเภอลำทับมีปัญหาเรื่องการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่นปีที่ผ่านมามีจำนวนเด็กที่ตั้งครรภ์ไม่พร้อมการทำแท้งและปัญหาการอยู่กินกันแบบสามีภรรยาของนักเรียนระดับมัธยมอีกจำนวนหลายคู่
พ่อแม่อุตส่าห์ส่งเธอให้เรียนแต่เธอไม่เคยพาเปลี่ยนการเรียน
และยังประสบปัญหาเด็กและเยาวชนขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเพศศึกษาและขาดทักษะในการดำเนินชีวิตการเสพสื่อต่างๆที่ผิดวิธีขาดการดูแลเอาใจใส่จากครอบครัว และในปัจจุบัน ปัญหาต่างๆมีแนวโน้มเพิ่มทวีความรุนแรงมากขึ้น สภาเด็กและเยาวชนเทศบาลตำบลลำทับจึงได้ดำเนินโครงการดังกล่าวขึ้นกิจกรรมที่ทางสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลตำบลลำทับได้ดำเนินการตามโครงการทายาทพระเศวตเป็นคนดีตั้งแต่วัยเยาว์มีดังนี้การประชาสัมพันธ์โครงการโดยใช้ช่องทางต่างๆเช่นการจัดทำเพลงวัยรุ่นยุคใหม่อดเปรี้ยวไว้กินหวานซึ่งเป็นเพลงประจำโครงการ
วัยรุ่นยุคใหม่ต้องไม่อยากลองหญิงชายต้องรวมปกป้อง ห่วงแหนพรหมจรรย์ ไม่ลืมหน้า
การประชาสัมพันธ์โดยการจัดทำสปอตวิทยุโดยใช้ช่องทางการประชาสัมพันธ์ในการจัดรายการทางสถานีวิทยุ การจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์โครงการ การจัดทำโปสเตอร์กระดาษขนาด A3 ประชาสัมพันธ์โครงการโดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกระบี่ทั้งนี้ในการประชาสัมพันธ์แกนนำสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลตำบลลำทับ ได้ลงพื้นที่บริเวณตลาดลำทับในการประชาสัมพันธ์รณรงค์การตั้งครรภ์ไม่พร้อมและในส่วนของการรณรงค์ในการเข้าร่วมกิจกรรมถนนเด็กเดินซึ่งได้รับการตอบรับและได้รับการสนับสนุนในส่วนของงบประมาณในการดำเนินการจากแม่ค้าและในส่วนของห้างร้านต่างๆ
ดีดังฝัน หนึ่งสมอ สองมือ รวมพลัง
ทั้งนี้สภาเด็กและเยาวชนเทศบาลตำบลลำทับได้ดำเนินการจัดกิจกรรมตามแผนงานโครงการต่างๆดังนี้ 1. กิจกรรมระดมความคิดเห็นจัดทำหลักสูตรชุมชนได้หลักสูตรชุมชนเพื่อใช้เป็นแนวทางในการทำกิจกรรมการจัดกิจกรรมห้องเรียนคุณธรรม จัดกิจกรรมแบ่งออกเป็นตอนๆจำนวน3ตอน ตอนที่ 1 วัยรุ่นยุคใหม่อดเปรี้ยวไว้กินหวานเป็นการฝึกอบรม ระยะเวลาจำนวน3วัน และในส่วนของกิจกรรมฐานกิจกรรม
ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการฐานกิจกรรมนะครับ ก็จะมีทั้งหมด4ฐานนะครับ ก็จะแบ่งเป็น ฐานย่อยนะครับ แล้วก็แต่ละฐานก็จะมีองค์ความรู้ที่แตกต่างกันนะครับ
ให้ความรู้น้องๆเกี่ยวกับเรื่องอิทธิพลของสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นสื่อทาง
อ๋อ
สื่อออนไลน์สื่ออิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้
ก็คือฐานที่3นะครับ ก็คือความแตกต่างระหว่างความรักความหลงและก็ความใคร่นะครับแล้วฐานนี้ก็จะสอนให้น้องๆครับรู้จักความแตกต่างของความรัก แล้วก็ความหลงแล้วก็ความใคร่นะครับ ให้รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็
สำหรับฐานของทำไมวัยรุ่นจึงมีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงานนะคะก็น้องๆก็จะให้ความร่วมมือ
สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เป็นกิจกรรมฐานค่ะซึ่งรับผิดชอบในฐานที่หนึ่งชื่อฐานว่าเพศสัมพันธ์กับวัยรุ่นค่ะ
อ่า ครับกิจกรรมฐานนี้ดำเนินการยังไงบ้างครับ
คือในกิจกรรมของเราตอนแรกเราจะมีให้น้องๆเขียนประสบการณ์ที่ได้เจอได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเพศศึกษาในชีวิต
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับกำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเขียนเรื่องความรักค่ะที่ทำให้เสียอนาคต
อ๋อไหนโชว์หน่อยได้ไหมครับ
ที่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าตัวโบเองก็ เป็นผู้ที่มีปัญหาในเรื่องนี้โดยตรงนะคะ เพราะว่าลักษณะที่ว่าอยากจะไม่ให้โบลืมตาขึ้นมาดูอยากให้น้องๆเลยเห็นว่าทุกชีวิตมีคุณค่าไม่อยากให้สังคมไทยต้องมีเด็กที่อยู่ข้างถนน
โลกอะค่ะ
อยู่ข้างถังขยะ อยู่สถานเลี้ยงเด็ก
กิจกรรมตอนที่2ตอนถนนเด็กเดิน
บ้างมีบูธชุมชนสร้างสรรค์นวัตกรรมท้องถิ่นนะคะ ก็เป็นบูธเกี่ยวกับช้างพระเศวตนะคะ ช้างคู่บารมีเชือกแรกของพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะ แล้วก็เป็นบูธของเยาวชนรุ่นใหม่
ขึ้นกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจในงานถนนเด็กเดินได้แก่การจัดบูธกิจกรรมรณรงค์การตั้งครรภ์ไม่พร้อม บูธรณรงค์ลดโลกร้อน และนิทรรศการพระเศวตอดุลยเดชพาหนขบวนปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ ในพิธีเปิดมีนายวุฒิพงษ์มณีสงค์ประธานสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลตำบลลำทับเป็นผู้กล่าวรายงาน
ด้วยปัจจุบันมีเยาวชนในเขตเทศบาลตำบลลำทับประสบปัญหาตั้งครรภ์ไม่พร้อมจำนวนเพิ่มมากขึ้นในแต่ละปี ซึ่งเป็นปัญหาที่น่าทั้งนี้ทางสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลตำบลลำทับ ได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการเป็นตัวแทนภาคใต้เพียงแห่งเดียว เพื่อดำเนินโครงการของสถาบันพระปกเกล้าจำนวน 11 ทีม
ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้ มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานถนนเด็กเดินในวันนี้ วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานถนนเด็กเดินณบัดนี้ครับ
กิจกรรมบนเวทีที่น่าสนใจในงานถนนเด็กเดิน ได้แก่ การประกวดชุดแฟนซีลดโลกร้อน เพื่อรณรงค์การตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น การแสดงของน้องๆจากเครือข่ายต่างๆที่มาร่วม
เป็นตัวแทนของระดับชั้นไหนเอ่ย
ระดับชั้นม.4 ค่ะ
ม.4 คอนเซปต์ของชุดคืออะไรครับ
คือผ้าคีริ้วห่อทอง
ผ้าคีริ้วห่อทองแสดงว่าคนที่
นางสาวรัตนพรคงตุ้ง มาในชุด Reuse of the Plastic ปัจจุบันนี้นะคะประเทศไทยนะคะเป็นที่หนึ่งของเอเชียนะคะในเรื่องปัญหาของวัยรุ่นตั้งครรภ์ไม่พร้อมนะคะ เรานะคะเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งที่ยิ่งใหญ่นะคะ เราจะสามารถหยุดปัญหานี้ได้ยังไงนะคะ เพื่อให้ประเทศไทยของเราเนี่ย
ตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่นเนี่ยลูกอยู่ในกลุ่ม Stop Teen Mom ด้วยมีวิธีอะไรบ้างจ๊ะ
ก็คือคิดให้ได้และให้เป็นค่ะเหมือนที่เขาบอกว่า Love say yes sex say no ค่ะ
ดีมาก จ้า
Love say yes sex say no
ขอบคุณด้วยนะจ้า
ค่ะวิธีการป้องกันนะคะ ไม่เที่ยวกลางคืนกับผู้ชาย2 ต่อ 2นะคะ
สภาเด็กและเยาวชน เทศบาลตำบลลำทับ ต้องขอขอบคุณสำหรับหน่วยงานต่างๆ ที่ให้การสนับสนุนในการดำเนินโครงการทายาทพระเศวตเป็นคนดีตั้งแต่วัยเยาว์ เปิดพื้นที่สร้างสรรค์ สร้างโลกทัศน์ให้เหล่าทีมสภาเด็กและเยาวชน เทศบาลตำบลลำทับได้กว้างไกลขึ้น ได้ทำงานเพื่อสังคม ขอขอบคุณไปยังสถาบันพระปกเกล้า ชุมชนในเขตเทศบาลตำบลลำทับทั้ง 7 ชุมชน คณะกรรมการสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลตำบลลำทับ เทศบาลตำบลลำทับ โรงเรียนลำทับประชานุเคราะห์ โรงพยาบาลลำทับ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกระบี่ สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดกระบี่ และทุกๆหน่วยงานที่ทำให้กิจกรรมดีๆ แบบนี้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี พร้อมทั้งขอขอบคุณไปยังที่ปรึกษาโครงการทุกท่านและที่ขาดเสียไม่ได้ ขอบคุณไปยังคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลลำทับที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลตำบลลำทับอย่างต่อเนื่องและทั้งนี้โครงการทายาทพระเศวตเป็นคนดีตั้งแต่วัยเยาว์ได้มีการบรรจุเข้าสู่แผนพัฒนาเทศบาลในปีงบประมาณ 2557 เป็นที่เรียบร้อยแล้วและพวกเราเหล่าทีมสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลตำบลลำทับขอสัญญาว่าจะมุ่งมั่นตั้งใจ ทำงานเพื่อส่วนรวมพัฒนาเด็กและเยาวชนรุ่นน้องให้เป็นคนดีดังชื่อโครงการที่ว่าทายาทพระเศวตเป็นคนดีตั้งแต่วัยเยาว์
พลังที่จะสร้างสรรค์ โลกใบใหม่ โลกที่สดใส เพราะคนรุ่นใหม่ว่าใจงดงามสวยงามเกินกว่าสิ่งไหน